แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ใน SCP Site roleplay ก็มันอัปเดต ครั้งใหญ่อันที่หนึ่งก็มันมีของเปลี่ยนโคตรเยอะเลยแถมมี SCP ตัวใหม่ที่โอ้ต้องใช้เวลาเป็นปีอะ นี่เนาะอย่างแรกก็คือ มีระบบตังค์ขึ้นมาผมไม่แน่ใจนะว่าหาตังค์ยังไงแต่เหมือนเขาบอกว่าต้องฆ่าคนหรือไม่ก็อัพเลเวลก็ตังค์เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากก็มันคือตังค์อะเนาะเอาไปซื้อของแล้วก็ สามารถซื้อเครื่องแต่งกายได้ผมไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่านะ โอ้โหเรามีเยอะด้วยประเด็น โอเคแต่ตังค์เนี่ยมันซื้ออย่างอื่นได้อยู่เดี๋ยวมันจะมีอีก มันจะเป็นไอ game pass อะไรพวกนี้นี่ เนี่ย game pass เนี่ยโอ้โห มีทุกปืนอะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยแต่ผมไม่ซื้อหรอกมัน ไม่คุ้มเท่าไหร่ โอเคก็มีอันนี้คืออย่างแรกเนาะก็คือพวกของที่เอาไปซื้อส่วนไปก็เป็นสถานที่มันถูกเปลี่ยนเนาะอย่างแรกก็คือตรง MTF กับของกาดโอเคก็จะเปลี่ยนเยอะมากเลย โอ้โห ตรงนี้เนาะที่ยิง แล้วก็ อย่างเยอะเอ๊ะแล้วตรงนี้คืออะไรวะอ๋ออันนี้ป้อมปืน แล้วก็มีตรงทางรถไฟที่เปลี่ยน เยอะ นี่ โอ้เปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมากอะโอเคเราจะไปตรง ไอ้ lower containment X เลยแล้วกันไอ้ containment X เนี่ยจะถูกเปลี่ยนไอ้ตรงด้านล่างอะจะถูกเปลี่ยนไปเยอะมากจนจำไม่ได้เลยว่านี่มันเป็นคนละอันกันหรือเปล่าไปกันเลย ก็ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีที่อื่นเปลี่ยนไหมแต่ก็มี2ที่ที่นี้แหละที่เปลี่ยน Let's go ถึง lower พูดถึง นี่เนาะก็คือ lower containment X ก็มันจะมีตรงนี้เนาะก็มันจะแอบได้อะคือแบบมันแอบมันมีที่แอบเยอะมากเลย ก็ทางนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะไปเราไปทางอื่นกัน โอเคทางนี้ก็จะพาไปห้อง106เนาะเหมือน106เนี่ยจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะห้อง106ใช่ไหมใช่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิว SCP อีกทีเนาะ โอเค นี่นะทางนี้ก็จะพาไปคือผมก็ยังไม่ได้หรอกว่าทางไหนครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบเหมือนแบบโซน นั่งพักอะไรพวกนี้มั้ง ก็ไม่มีอะไรสำคัญหรอก โอ้โห แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง096เนาะเอ้ย096ใช่ทางนี้อันนี้076เนาะก็ไปดูห้องใหม่ นี่คือห้องใหม่076เนาะก็มันจะใหญ่กว่า ตอนคือมันจะไม่ได้ ยังไงอะมันจะไม่ได้เหมือนตอนอันสมัยก่อนที่แบบมีแต่ประตูอันนี้คือแบบมันรายละเอียดมันมีเยอะมาก แล้วก็มีเสาที่หลบยิงปืนอะไรพวกนี้แล้วก็มีรางรถไฟด้วยโอ้โห นี่เนาะทางนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันไปทางเดียวกันไหมมันก็ไปทางเดียวกันนี่พอ076มันหนีออกมามันจะไอทางนี้แล้วมันจะเปิด ประมาณนี้ โอเค แล้วก็ มีประมาณนี้แหละสำหรับห้อง076เราไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่า ไฮไลท์ก็คือ610นั่นแหละไปผม ดูกันเลย โอเค นี่เนาะ ห้อง610ก็จะไปทางนี้ ส่วนทางอื่นก็จะเป็น ตรงนี้ทางตัน แล้วก็ทางตันอยู่แล้ว แต่ห้อง096ก็น่าจะอยู่นอกจากตรงนี้แหละ เพราะว่าผมไม่ได้มาจะรีวิว096ผมจะมารีวิว610โอเค ไปห้อง610กัน คือ SCP ตัวนี้มันคือแบบมันมีพันหน้าของมันนะ คือแบบ มีแต่แบบประตูแบบนี้แต่แบบยังไม่มีใครเข้าได้ ตรงนี้ก็เข้าได้แล้วเนาะ นี่ ห้องอาวุธก็มี SCP 610นี่เนาะ ก็เหมือนเดิม แล้วก็มีห้องวิจัยอะไรพวกนี้ ส่วนทีเด็ดก็คือด้านนอก นี่ ทางลงไป SCP 610คือมันจะไม่ทำให้เราติดเชื้อเลยนะ เพราะว่ามันมีเหมือนเครื่องกระแสไฟฟ้าที่ไม่ยับยั้งการติดเชื้อหรืออะไรพวกนั้น ไปลงไปดูกันเลย ก็เราไม่สามารถทำมันพังได้ ต้องให้ Chaos ทำพังเท่านั้น โคตรแย่เลย โอ้แต่มันเสียใจอ่ะ คือตอนที่อยู่อีเวนต์ SCP ฆ่าเราแล้วเราแบบไม่ติดเชื้อไปด้วยอ่ะ นี่ โอ้โห น่ากลัวเลยนะ ลองเปิดกราฟิกดีที่สุดดิ โอ้แต่ผมจะแหลกไหมนี่ โอ้ จะอ้วก แค่เขียนกราฟิกแค่นี้พอก็พอแล้ว เนี่ยดูดิ โคตรน่ากลัวเลย นี่เนาะ มันจะมีเหมือนแท่งเทสลาเอาไว้ยับยั้ง มันอยู่ แล้วก็ตรงกลางจะมีบ่อน้ำเนาะ ซึ่งไม่เป็นอันตรายเลย คือแบบคุณมาชิวๆ คุณมันนั่งพักชิวๆแถวนี้ได้เลย และนี่น่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ถ้าไอ้พวก Chaos ไม่มาเปิด การใช้งานของมัน ก็วิธีที่ Chaos จะมาเปิดก็คือทำลายไอ้เสาตรงนี้เนาะ เหมือนเป็นที่ยึดแหล่งพลังงานของไอ้พวกนี้ ก็มันก็จะทำให้เกิดอีเวนต์610เนาะ โอ้ แต่เห็นเนื้อนี่มันแบบ ดูดิ ยังกับเขาแบบ ถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์มา แล้ว โอ้โห มันลงไปด้วยนะ โอเค ก็นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ โอ้โห แต่ไอ้076แม่งก็ยังไม่ตายเหรอ คือมันใช้เวลานานนะ กว่าระเบิดมันจะระเบิด มันก็เลยทำยากอยู่ แต่ก็ดูดิ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนทุกครั้งที่ผม โอ้ได้62 บาท ผมไม่แน่ใจนะเหมือนทุกครั้งที่ผมอัพเลเวลมันจะได้ตังค์ นะแต่ก็ เหมือนแบบได้ตอนที่ได้ XP อ่ะโอเคก็ใช้ได้แหละ นี่เนาะ SCP 610ก็เดี๋ยวไปดูอีเวนต์มันเลยดีกว่าว่า มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะต้องหาเซิร์ฟที่มันมีอีเวนต์มันนะเนาะ ผมกลายเป็น SCP แล้วอ๋อ SCP 610แดกมึงจะฆ่ามึงเป็ดแดกมันแดกมัน หาแหละตายหาไปแล้วเพื่อน ตายหาเรียบร้อย กลายเป็น SCP 610ซะ ซอมบี้ Zombies coming no โดนแดก ก็มันจะมีไอหน่วย MTF Beta นี่จะมีปืนไฟเนาะก็เพิ่มมาใหม่ อ๋อ โอ้โดนนิวเคลียร์ ก็ถ้า SCP 610 ไปตรงโซนไอ Containment 1 ใช่ไหม ก็คือจบเลย จบเลยก็คือนั่นแหละ มันจะปล่อยนิวเคลียร์อัตโนมัติก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับอีเวนต์ ก็ผมไม่สามารถเอาแบบตัวอะไรพวกนี้ได้ก็คือได้แค่นี้แหละ คือมันจะมีปรสิต610มาเกาะหัวเราแล้วก็ตายแล้วก็กลายเป็น610แล้วก็ไปฆ่าคน ตามฟุตเทจเมื่อกี้เลยโอเคก็ขอให้โชคดีสำหรับการ ทำ SCP 610ซึ่งยากมากถ้าจะทำในเซิร์ฟคนเยอะๆโอเค อ่ะ